ใครบ้างหมดสิทธิ์ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่จะเปิดลงทะเบียนในปี 2565 นี้ อายุต่ำกว่า 18 ปี เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชผู้ต้องขัง ผู้ถูกกักกัน ผู้ต้องกักขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงาน ลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ข้าราชการการเมือง สสสว ผู้ที่มีรายได้ส่วนบุคคลเกิน 100,000 บาทต่อปี และมีรายได้เฉลี่ยในครัวเรือนเกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ผู้ที่มีทรัพย์สินทางการเงินส่วนบุคคลเกินกว่า 100,000 บาทต่อปี และทรัพย์สินเฉลี่ยในครัวเรือนเกินกว่า 100,000 บาทต่อคนต่อปี ผู้ที่มีบัตรเครดิต ผู้ที่มีวงเงินกู้บ้านเกิน 1,500,000 บาท มีวงเงินกู้รถเกิน 1 ล้านบาท รวมถึงผู้ที่มีบ้านและที่ดินเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ทั้งหมดนี้จะไม่สามารถลงทะเบียนเพื่อร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี 2565 นี้ได้ครับ